SM AUTO CAR สวัสดีครับผมวันนี้ก็ขอนำเสนอนะครับเป็นรถเก๋งนะครับผมค่าย Honda ซีดานเก๋ง4ประตูนะครับกับ Civic ครับผมคันนี้เป็นโฉมนางฟ้าครับผมตัวรุ่นย่อย 1.8S นะครับผมปี 2011 นะครับรถสวยอีกแล้วครับผมมือเดียวป้ายแดงอีกเช่นเคยนะครับผมสีดำเมทัลลิกนะครับผมรถก็มีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วล่ะครับผมแต่ว่ารถได้หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับไม่เคยติดแก๊สรถศูนย์ซ่อมศูนย์บริการตลอดนะครับผมก็ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนอนะครับขอบคุณครับ ครับผมเรามาเริ่มต้นนะครับไฟหน้าซ้ายขวามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่แตกลายงานะครับ สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผมสีดำครับผม5ขอไข่วอแหวน130กรุงเทพมหานครครับผมสีดำเงาครับผมสีมีการเก็บมาแล้วครับเคลียร์สีมาแล้วครับตัวรถยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม 1.8S นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับโฉมนางฟ้านะครับเป็น minor change แล้วนะครับ แก้มซ้ายนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับผม ปี 68 นะครับเดือนเมษายนนะครับกระจกเป็นของ Honda นะครับผมปัจจุบันกระจกก็ไม่มีริ้วรอยแตกนะครับผม หลังคานะครับไม่ซีดนะครับผมเงาๆเลยนะครับสีดำฉ่ำๆเลยนะครับขัดเคลือบสีมาให้แล้วนะครับผม แม็กเป็นแม็กศูนย์นะครับผมรัดด้วยยางนะครับผมของ Continental นะครับผม19565นะครับขอบ15นะครับแม็กศูนย์ยางติดรถมาเลย standard นะครับอันนี้ก็ปียางก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับผมเป็นปี 2024 นะครับผมได้ยางใหม่เลย4เส้นนะครับ ซุ้มนะครับผมเดิมๆนะครับผมแห้งๆไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผมช่วงล่างคัสซีตัวถังนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่มีสนิมนะครับ มิติเส้นสายตัวถังรถนะครับยังดูดีอยู่นะครับบางเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับแก้มฝั่งซ้ายนะครับประตูซ้ายนะครับ ประตูหลังซ้ายครับสะโพกซ้ายครับ นะครับ ตัวรถยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับ เป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วนะครับผมโฉม minor change นะฮะโลโก้ Civic อยู่ครบ Honda อยู่ครบนะฮะ 1.8 iVTEC มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ฟิล์ม 60% รอบคันของไฮคูนะครับผมทุกบานยังเป็นกระจกของ Honda หมดเลยนะครับผมตัวรถได้บางเดิมทั้งคัน แล้วก็ได้เดิมได้มือเดียวไม่เคยแก๊สนะครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดนะครับ ถัดมาครับมาดูฝั่งด้านขวาบ้างครับผม ด้านขวาก็บางเดิมทั้งคันครับผมนะฮะได้บางๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูหลังด้านขวานะครับผมนะครับ ตรงนี้จะมีรอยบุบตรงนี้หน่อยนึงนะครับผมพอดีผมไม่ได้เก็บนะครับผมอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมนิดหน่อยนะครับเลยไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าสียังเป็นสีเดิมอยู่นะครับบางๆนะครับ เก็บสีมาเป็นแค่บางชิ้นเท่านั้นนะครับเนี่ยยิ่งชิ้นนี้ยิ่งเดิมเลยนะครับ สีบางนะครับ ครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคนที่มองหารถเก๋งนะครับราคาไม่แพงแสนกว่าบาทนะครับไม่ถึง 200,000 แล้วก็ได้ปี 2011 ด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้น่าสัมผัสด้วยนะครับ โอเค รถคันนี้ประวัติศูนย์นะครับมี book service แล้วก็มีกุญแจนะครับ ครบ2ดอกเลยนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยฮะเป็นฟิล์มไฮคูนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับซ้ายขวานะครับ หน้าซ้ายครับผม หลังซ้ายขวาครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับผม เบาะหนังแท้นะครับผมเป็นหนังแท้หน้าสัมผัสไม่มีฉีกขาดนะครับผม เบาะสภาพแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะฮะแผงประตูต่างๆนะครับ พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยสวยมากนะครับไม่มีสีลอกล่อนนะครับผม กุญแจมีรีโมทดอกหนึ่งนะครับแล้วก็มีกุญแจธรรมดาดอกหนึ่งนะครับสวิตช์ไฟตัดหมอกครับมีให้ครบเลยนะครับ นะฮะผมพยางของ Civic ครับผมนะฮะแผงประตูสวยๆครับไม่มีริ้วรอยนะครับ สวิตช์เปิดปิดประตูกระจกนะครับผมสวยๆนะครับ เรทไมล์อยู่ที่ 250,000 กิโลครับไมล์แท้เช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับผมแต่ดัง พวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ปกตินะครับวิทยุนะครับผม เพิ่ม volume นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับคอนโซล2ชั้นนะมีแอร์แบ็กนะครับผมแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ แอร์แบ็กฝั่งคนขับนะครับผมมีทั้งหมด2ลูกครับผมเพดานนะครับไอตัวที่บังแดดยังไม่แกะเลยครับผม มีกระจกนะครับ ใช้งานได้ครับ ประมาณนี้ครับผมนะไมล์ดิจิตอลครับผมตามสไตล์ของ Honda Civic นะครับเกียร์ออโต้ครับผม เบรกมือครับผมนะฮะ power outlet นะครับผมมีครบเลยนะครับ ที่วางแก้วครับสไลด์นะครับผมใช้งานได้ปกติครับ นะฮะกดปุ่มมาครับตัวล็อกแก้วนะครับแล้วก็เกียร์กลางครับผม นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ book service นะครับมีครบเลยนะครับ เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผมเข้าถึงปัจจุบันเลยนะครับ 220,000นะครับผม 2024 เดือนมีนานะครับล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ไมล์ 250,000นะครับผมนี่ของ Honda นะครับผมเข้า บริการถัดไปอยู่ที่ 260,000นะครับผมนะฮะของ Honda แท้เลยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับผมรถทุกคันนะครับที่ผมนำเข้ามาขายนำเข้ามารีวิวก็คือ ผมจะเช็คไปยันศูนย์ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมล์เรื่องโครงสร้างนะครับเดิมหมดเลยนะครับ ลูกค้าที่เป็น FC หรือเป็นแฟนช่องหรือกำลัง search นะครับผม Civic นะครับผมที่กำลังมองหาอยากได้รถเดิมผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วรถ Civic จะเป็นรถวัยรุ่นจะนำไปแต่งกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังชอบโฉมแบบ สไตล์เดิมๆอยู่นะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับไม่เคยตกแต่งใดๆทั้งสิ้นราคาจับต้องได้ นะครับราคาไม่แพงนะครับผม ภายใน หลังขวาครับผมแผงประตูสวยๆนะครับเบาะหนังครับผมหนังแท้น่าสัมผัสนะครับ ตึงๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าเก็บเอกสารครับผมซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ครับภายในโดยรวมของเขาให้ดูมุมกว้างนะครับ นะฮะก็ท่านใดที่สนใจนะครับผม Honda Civic นะครับผม 1.8S โฉมนางฟ้านะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมปี 2011 นะครับผมจดทะเบียนปี 2011 แท้เลยนะครับได้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สเลทมาอยู่ที่ 250,000 กิโลนะครับกุญแจครบ 2 ดอกมี book service ครบเลยนะครับผมก็คันนี้ผมขอเปิดค่าตัวอยู่ที่ 188,000 บาทนะครับ รถนะครับผมสภาพดีทีเดียวนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับก็สนใจก็นัดดูได้ที่อำเภอบางบัวทองครับผมหรือที่บ้านนะครับสถานที่ผมรีวิวนี่เลยในหมู่บ้านนะครับสนใจโทรสอบถามไปเลยครับผมเบอร์ 0658282559 ครับหรือลูกค้าท่านใดต้องการขอรูปเพิ่มเติมหรือต้องการขอดูหน้าเล่มนะครับก็ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูเลยนะครับผมถ่ายไว้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับโอเคครับ ถัดไปเราเดี๋ยวไปชมห้องเก็บสัมภาระกันครับถัดมาก็อยู่กับห้องเก็บสัมภาระนะครับผมเริ่มจากฝาท้ายนะครับผม นะฮะเปิดขึ้นมานะครับก็จะมีแผ่นซับเสียงให้นะครับ Civic นะครับผม นะครับโครงสร้างด้านในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหัวน็อตนะครับ นี่ครับ น็อตมีการขยับมาแล้วนะครับทำสีนะฮะด้านหลังนะครับผม แต่ว่ารางน้ำเดิมนะครับ ไอตัวพลาสติกตัวนี้ยังอยู่นะครับผมนี่นะครับชัดๆเลยนะครับด้านท้ายมุมเดิมนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับ รางน้ำเดิมครับผมฝั่งขวาครับผมยังมีอยู่นะครับพลาสติกตัวนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบเลยนะครับ รางน้ำนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับแล้วก็มีถาดกันเปื้อนนะครับผมของตรงรุ่น Civic นะครับ มีพรมนะครับผมมีแผ่นไม้อัดนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีแม่แรงนะครับผมนะฮะตัวขันนะครับผมแล้วก็ล้ออะไหล่นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับผมตัวรถไม่มีการเจาะติดตั้งแก๊สนะครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับให้ดูใต้ท้องนะครับ แบบนี้เลย แห้งๆครับผม ไม่มีการเจาะติดตั้งแก๊สนะครับผม ประมาณนี้ครับผมถัดไปเดี๋ยวเราไปดู ผู้โดยสารหน้าด้านซ้ายบ้างครับผม แผงประตูครับผมสวยๆนะครับลายริ้วรอยนะฮะเบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับผมผ้ายาง Civic อยู่ครบ นะครับแผ่นเพจครับผมตัวนี้ serial number นะครับผมตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับผมเพจนะครับผมนะครับรหัสเครื่องยนต์ R18A ครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc นะครับ เพจอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเวลาไปดูรถก็เช็ค เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังด้านซ้ายครับ แผงประตูสวยๆครับผมนะครับคือภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับผมออกโทนสีเทานะครับผมหุ้มหนังสีดำนะครับผม นะครับออกแนวแบบสะอาดนะครับผม นี่ครับแล้วก็แก๊สโซฮอล์9195 E20 นะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับไม่มี LPG นะครับเบนซินล้วนๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ครับเดี๋ยวถัดมาเรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมก็เครื่องยนต์ก็ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผมอยู่ในสภาพพร้อมใช้สายไฟนะครับไม่ซีดไม่แตกไม่กรอบนะครับผม แผ่นกันความร้อนตัวนี้ผมเบิกไปใหม่แล้วของแท้นะครับผมเห็นอันนี้แล้วมันขัดตามากเลยมันไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมแกะทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นของแท้ Honda เลยเบิกไปละ1,000 กว่าบาทนะครับผม ถ้าคนที่มาดูก็อาจจะไม่ได้เห็นแผ่นนี้ละนะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับอันนี้คือผมอยากรีวิวก่อนนะครับ เนี่ยครับโครงสร้างนะครับผมเลขตัวถังนะครับอยู่ตรงนี้ครบสติกเกอร์อยู่ครบ น้ำยาแอร์คำเตือนต่างๆมกนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ โครงสร้างให้ดูโครงสร้างนะครับ ด้านหน้านี่น็อตรู้สึกจะไม่แกะเลยนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม ซุ้มเดิมกาวเดิมนะครับแก้มต่างๆนี่คือไม่มีถอดนะครับคานหน้าเดิมนะครับผม เครื่องยนต์ซูมกันเลยให้เห็นกันชัดๆนะครับผมไดชาร์จคอยจุดระเบิดนะครับ EGR ต่างๆครับแห้งๆไม่ซึมไม่เยิ้มนะฮะ นี่โครงสร้างฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับผมเดิมหมดเลยนะครับ ให้ดูมุมนี้นะครับ นี่ครับพัดลมไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับพร้อมเลยนะครับ ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่ฮะ เดินนิ่งเรียบนะครับไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะ ไม่ควันไม่ไอนะครับ นี่นะครับเครื่องเดินนิ่งดีครับเรียบดีนะครับผม เสียงเพราะครับผม เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงปลายท่อนะครับ ปลายท่อถ้าสังเกตดีๆก็มีน้ำออกนะครับผมทำงานครบ4สูบเลยนะฮะ16 วาล์วนะครับผม นะครับแล้วก็ไปดูหน้าจอหน้าปัด ความร้อนนะครับผม รูป ABS Airbag ต่างๆนะครับผมไม่มีขึ้นนะครับ นะฮะเดี๋ยวเทสระบบแอร์นะครับเปิดแม็กเลยแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวเข้ากล้องเอาประมาณเบอร์3แล้วกันเบอร์2เบอร์3แอร์เย็นเร็วมากครับผมนี่ครับรอบเครื่องยนต์ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่900รอบนะฮะเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดู นะครับ นะครับผมอัตราเร่งดีครับค่อนข้างที่จะตอบสนองนะครับ สัญลักษณ์พวก ABS Airbag รูป Engine นะครับผมหรือสัญลักษณ์ที่สิ่งผิดปกติไม่มีนะครับผมเครื่องยนต์เดิมสมบูรณ์ระบบไฟสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระบบไฟผ่าหมากให้ด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับเปิดไฟต่ำนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอก นะครับเดี๋ยว test ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเอากระจกขึ้นก่อน ระบบไฟทุกจุดทุกสัดส่วนของตัวรถก็ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าด้านขวานะครับผมติดครับผม ไฟต่ำไฟตัดหมอกไฟผ่าหมากนะครับติดทั้งหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวแก้มด้านซ้ายครับผมติด ไฟท้ายไฟหรี่ติดไฟพามาติด ไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนติดคู่หลังนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูนะดูคลิป รีวิวผมจบแล้วนะครับผมแต่อยากได้ภาพนิ่งก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมขายไม่แพงนะครับผมนะฮะ ในปี 2011 นะเป็นตัว 1.8 S นะครับผมให้เลยนะครับผม 188,000 นะครับ ได้ยางใหม่เลย4เส้นนะครับผม 2024 นะครับผมเอาไปเลยเก็บยางแกะกล่องนะครับผม น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ลูกค้าเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์มาแล้วนะครับผมซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะสามารถขับขี่ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มี warranty กับทางร้านให้อีกนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์นะครับผม หัวใจหลักๆเลยคือเครื่องเกียร์1เดือนนะครับผม รถสภาพเกรด A ราคาจับต้องได้นะครับผมราคาไม่สูงจนเกินไปอยู่ตรงกลางไม่ต่ำเกินไปซื้อไป ราคาต่ำๆซื้อไปอาจจะเอาไปซ่อมนะครับผมเหลือไปเก็บงานนู่นนี่นั่นแต่ผมคือผมเช็คมาแล้วเบื้องต้นว่าอันนี้ผมให้ A เลยนะครับเพราะว่าผมคัดมาแล้วแหละนะครับผมขับขี่ดีด้วยครับผมเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างแอร์ครับคือแบบแน่นมากขับขี่ดีครับผม วิ่งนะครับ103 140คือมือเดียวได้เลยสบายๆนะครับก็ยังไงก็ ก่อนจากกันไปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะฮะติดกระดิ่งให้ผมนำรถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนอนะครับรับรองว่า พี่ๆเพื่อนๆ FC จะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ผมขอฝาก Civic โฉมนางฟ้าสวยๆคันนี้ไปด้วยละกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย